ฮะไปไหนนะ วัด วัดพระแก้ว วัดพระแก้วอ๋อ แป๊บนึงนะ มานี่สิ เดี๋ยวจะบอกทางไป นี่ตอนนี้เธออยู่ตรงนี้ เดินมาตรงนี้นะ
แล้วก็เดินตรงขึ้นมาตรงนี้ตามแผนที่เลยเลี้ยวซ้ายตรงนี้คือวัดพระแก้ว วัดพระแก้ว
โอเคปะ โอเค ฮะ เฮ้ย